ผักแพงเหรอ ประยุทธ์สั่งทหารปลูกผักชีแบ่งเบาภาระประชาชน รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาผักแพงอย่างเร่งด่วน ด้านนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งการให้ครม.ให้นำพื้นที่ทหารมาปลูกผักชี เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แสดงความกังวลกับราคาพืชผลเกษตร โดยเฉพาะผักชีที่มีราคาแพงถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท นายกรัฐมนตรีสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้นำพื้นที่ทหารมาปลูกผักชี เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ที่ต้องบริโภคพืชผักสวนครัวนำมาประกอบอาหาร นายเฉลิมชัยกล่าวต่อว่าพืชผักที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นมีสาเหตุจากสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งผลกระทบนี้จะเกิดเพียงช่วงสั้นๆ คิดว่าสถานการณ์ต่างๆ จะคลี่คลายในไม่ช้า ขณะนี้พื้นที่ทหารนำพืชผักสวนครัว โดยเฉพาะพริก ผักชีเข้าไปปลูกบ้างแล้ว เป้าหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องใช้ผักสวนครัวประกอบอาหารทุกวัน ผักที่ใช้ปลูกในพื้นที่อาหาร ผักที่ใช้ปลูกในพื้นที่ทหาร หากผลผลิตเก็บเกี่ยวได้ก็จะช่วยให้ราคาผัก โดยเฉพาะผักชีลดลงมาได้ เป็นการลดภาระของประชาชน ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล เปิดเผยว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรี นายกสอบถามถึงราคาพืชผักที่ราคาสูงขึ้นจากสถานการณ์น้ำท่วม ส่งผลให้ผลผลิตเสียหาย ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นในภาคกลาง ดังนั้นใช้เวลาอีกไม่นาน สถานการณ์ราคาพืชผักน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนเรื่องปุ๋ยราคาแพง รัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ เชิญผู้ประกอบการ สิบเก้า ราย เข้าหารือให้ตรึงราคาต้นทุนปุ๋ย ซึ่งถือเป็นต้นทุนการผลิตของเกษตรกร เพื่อบรรเทาภาระเกษตรกรในช่วงนี้ออกไป ในที่ประชุมได้หารือถึงสาเหตุของราคาปุ๋ยแพงขึ้น ส่วนหนึ่ง เพราะจีนซึ่งเป็นประเทศที่ไทยซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมสูตรปุ๋ยเคมีเพื่อการเกษตร ขายแม่ปุ๋ยส่วนใหญ่ให้กับประเทศอินเดีย ส่งผลให้ไทยหาซื้อแม่ปุ๋ยได้ยากยิ่งขึ้น ทำให้ราคาปุ๋ยสูงขึ้นมาก
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ